สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคว้านเงาะกันนะคะ นี่อุปกรณ์ค่ะ มีมีดคว้านกับมีดบางค่ะ ไว้ปอกเงาะนะคะ นี่คือเงาะของเราค่ะ อันนี้ถาดไว้ใส่เงาะนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีคว้านเงาะนะคะ วิชานี้ไม่ได้เรียนมาจากไหนนะคะ ได้มาจากการทำงานในโรงงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาปอกเงาะกันก่อนนะคะ ปอกเงาะแบบไม่ให้เขาเลอะอะไรเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องล้าง ถ้าล้างเดี๋ยวความหวานหายหมด ตอนนี้ทำงานอยู่ที่หลังบ้านนะคะ อยู่ในครัว บรรยากาศก็จะสดชื่นหน่อย ก่อน ก่อนคว้านก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน เงาะที่เราปอกไว้ได้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เราจะมาทำการคว้านกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็คือมีดคว้านประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีที่มันปลายเล็กกว่านี้หรือยังไงก็ใช้ได้นะคะ เงาะที่เราปอกไว้ได้ก็จะไม่มีผงอะไรเลยนะคะ เราคว้านได้เลยค่ะ ไม่มีเปลือกไม่มีขนเขาติดนะคะ วิธีการคว้านนะคะ ถ้าจะให้เอ่อเงาะได้ได้ลูกออกมาสวยกลมนะคะ ไม่มีรูกว้างนะคะ ให้คว้านทางด้านหัวหัวจุกเขาก่อนค่ะ ทิ่มเข้าไปเลยนะคะ ก็หมุน หมุนให้รอบ ทีนี้ก็มาทางด้านก้นค่ะ ถ้าจะให้รูที่คว้านมันเล็กนะคะ ต้องเวลาหมุนมือต้องทำวงแคบๆนะคะ แล้วก็ดันเม็ดมันออกมาจากทางขั้วนี่นะคะ ก็จะได้เงาะที่รูไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เนื้อก็ไม่ออกเยอะด้วยค่ะ มาดูกัน ถ้าได้มีดควานคมๆหน่อยก็น่าจะดีนะคะ จะควานได้สวยกว่านี้ อันนี้น่าจะคมกว่าอันเมื่อครู่นะ นี่นะคะ วิชานี้ไม่ได้ไม่ได้เรียนมาจากไหนนะคะ ได้มาจากการทำงานในโรงงาน อาหารกระป๋องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จบคลิป วิธีควานเงาะ แค่นี้นะคะ ลูกศิษย์อาจารย์เสกไม่มีตัวเลขแต่มีตัวเลือก เลือกที่จะเฮ็ดนะคะ นี่คือเงาะที่เรา ควานเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปหน้าจะมาสอนทำอะไรติดตามด้วยนะคะ